วิริยะเป็นเหตุให้ จิตจำอารมณ์ได้สัญญาจำได้กลายเป็นธีระสัญญา เมื่อจำอารมณ์ได้อาศัยเพียรให้มากให้บ่อยด้วยความเพียรขันติและสัจจะ เลยเป็นเหตุให้สมาธิที่เรียกว่าจิตตั้งมั่นจิตผู้รู้เกิดขึ้นมา ทำไมผู้รู้ยังไม่เกิดเพราะยังเพียรไม่พอ หรือว่าปฏิบัติผิดถ้าปฏิบัติผิดแทนที่จะเป็นผู้รู้กลับกลายเป็นผู้เพ่ง จิตก็เลยไม่ตื่นงั้นเพียรพอแล้วเต็มที่แล้วจิตเลยไม่หลงจิตเลยไม่เพ่งจิตเลยตั้งมั่นเป็นผู้ดูผู้รู้ เมื่อจิตตั้งมั่นเป็นผู้ดูผู้รู้แล้วได้ศรัทธาวิริยะสติกับสมาธิ เลยเป็นเหตุให้เราพาจิตมาโน้มน้าวดูกายดูใจแยกรูปแยกนาม เห็นเหตุปัจจัยของการเกิดขึ้นของรูปนามแล้วเห็นรูปนามตามความเป็นจริงคือเห็นไตรลักษณ์ปัญญาจึงเกิดขึ้น เมื่อปัญญาเกิดขึ้นแล้วเราจะเกิดวิมุตติทีละดักขณะทีละขณะคือการดับและนิโรธ ดับด้วยตทังคปหาน ด้วยวิปัสสนากระทบและกระเทือนแยกแล้วเห็นความเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปของอารมณ์ที่กระเทือน ทำให้มากทำให้บ่อยตทังคปหานก็เป็นเหตุให้สมุเฉทปหานสมุเฉทปหานคือดับด้วยองค์มรรค มรรคใดมรรคหนึ่งในสี่ นี่คือเหตุที่เราจะ ปฏิบัติให้ตรง นั้นจะตรงเข้าถึงอริยมรรคอริยผลได้ ต้องเปิดประตูอันหนึ่งคือสัมมาทิฏฐิเข้าใจให้ถูกต้องมีความศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า เมื่อศรัทธาแล้วเราต้องเรียนรู้ก่อนศรัทธานี้ปราศจากของเก่าไม่ได้ปราศจากการฟังธรรมไม่ได้เลย เมื่อเข้าใจแล้วถึงเห็นความน่ากลัวของสังสารวัฏเห็นภัยของการเกิด เห็นภัยของรูปและก็นาม